ฮอตสปอร์ตสวัสดีครับ ค่ำคืนวันเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายน 2565 ศึกฟุตบอลโลก 2022 ทีมชาติฝรั่งเศสพบกับทีมชาติเดนมาร์ก บอลคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามกีฬาสเตเดียม 974 ที่ประเทศกาตาร์เวลา 23 นาฬิกาตรงเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับ แอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอล และข่าวสารฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอด hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติ และกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอด hotsport เท่านั้นตาไก่ทีมชาติฝรั่งเศสออกสตาร์ทศึกฟุตบอลโลกหนนี้ได้อย่างน่าประทับใจหลังไล่ถล่มออสเตรเลียไปถึง 4-1 ทำให้ขยับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของกลุ่มดีและหากคว้าชัยในเกมนี้ได้สำเร็จนะครับพวกเขาจะการันตีเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายอย่างแน่นอนนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ดีดีเยเดชองจะหมดสิทธิ์ใช้งานลูก้าแองน็อกเดสที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าข้างขวาฉีกนะครับจนไม่สามารถลงเล่นทัวร์นาเมนต์นี้ได้อีกแล้วส่วนขุมกำลังหลักอื่นๆนะครับต่างฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามกันอย่างพร้อมเพรียงเกมนี้นะครับแชมป์เก่าจะใช้ระบบ 4-2-3-1 แผงหลัง 4 คนประกอบไปด้วยเบนจาแมงปาวา ดาโยอุปาเมกาโนอิบราฮิมาโกนาเต้และเตโอแองน็อกเดสส่วนคู่มิดฟิลด์นะครับใช้งานออเรเลียงซูอาเมนี่กับอาเดียงลาบิโอคุมเกมร่วมกันนะครับโดยมีอุสมานเดมเบเล่อองตวนกิสมันและคิริยันเอ็มปาเป้คอยปั้นเกมลุกให้โอลิเวชีลูเป็นตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับทางด้านโคนมทีมชาติเดนมาร์กประเดิมสนามในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ไม่ค่อยดีนักนะครับเมื่อทำได้แค่เสมอกับตูนิเซียแบบไร้สกอร์0-0 ทำให้มีเพียงแค่แต้มเดียวยังหลังรองจ่าฝูงร่วมกับตูนิเซียอยู่ในเวลานี้นะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้แคสเปอร์ฮูมันจะต้องรอเช็คสภาพความฟิตของโทมัสเดลานี่ที่ยังมีอาการบาดเจ็บต้องเปลี่ยนตัวออกในเกมก่อนขณะที่แข้งตัวหลักที่เหลือนะครับยังคงฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามกันทั้งหมดคาดว่าเดนมาร์กจะมาในแผน 3-5-2 แนวรับ 3 คนประกอบไปด้วยโยอาคิมแอนเดอร์เซนซิมงเคียและอันเดรสคริสเตนเซนวิงแบ็ก2ฝั่งใช้งานลามุดคริสเตนเซนกับโยอาคิมเมเล่ทำเกมทางด้านริมเส้นนะครับส่วนแดนกลางใช้งานมิเคลดามการ์ดปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กและคริสเตียนอีเล็กเซนคอยคุมจังหวะเกมขณะที่แนวรุกนะครับใช้งานอันเดรสครอปโอเซนกับแคสเปอร์ดอลเบิร์กไล่ล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับเกมนี้เป็นการพบกันของ2ทีมจากโซนยุโรปโดยทั้งคู่เพิ่งจะพบกันมาในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกที่ผ่านมา ซึ่งเป็นทางด้านเดนมาร์กที่สามารถคว้าชัยได้ทั้ง 2 นัดแบบไปและกลับ แต่ทว่าการโคจรกลับมาอยู่ร่วมกลุ่มกันอีกครั้งในศึกใหญ่อย่างฟุตบอลโลก ก็คงไม่ใช่งานง่ายของยอดทีมจากแดนโคนมเป็นแน่ หากเปรียบเทียบศักยภาพของขุมกำลัง คงต้องบอกว่าสูสีและใกล้เคียงกันมากนะครับ แม้ว่าทัพตาไก่จะดูเหนือกว่านิดๆด้วยดีกรีศักดิ์ศรีแชมป์เก่า แต่กระนั้นนะครับทั้งสองทีมไม่ได้อยู่ในระดับที่แตกต่างกันมากนัก จึงคาดว่าพวกเขาน่าจะสามารถสู้กันได้อย่างสนุกสูสีแน่นอนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังเชื่อว่าฝรั่งเศสน่าจะเล่นเกมแบบรัดกุมเอาไว้ก่อน และระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ เนื่องจากพวกเขาอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบกว่านั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดี แม้จะไม่จำเป็นต้องเล่นแบบเสี่ยงเปิดเกมรุกเข้าใส่ แต่สุดท้ายยังมองว่าทีมแชมป์เก่าที่มีแนวรุกที่กำลังร้อนแรงเกินต้านทานในเวลานี้นะครับ น่าจะสามารถแผลงฤทธิ์ได้อีกครั้ง และจะช่วยให้พวกเขาเป็นฝ่ายคว้าชัยพร้อมการันตีเข้ารอบได้สำเร็จ และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับ ทีมชาติฝรั่งเศสเอาชนะทีมชาติเดนมาร์กด้วยสกอร์ 2-0 ฟันธงครับผม และเพื่อนๆเลยครับ มีความคิดเห็นกับ 2 ทีมนี้ยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดด้วยนะครับ และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotsport ด้วยนะครับ และส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ